เห็นว่าแบบเป็นคนแต่งตัวยูนิเซ็กอะไรอย่างเงี้ย
นะ
มุมมองของพี่เจฟต่อเสื้อผ้าเป็นยังไงบ้างคะ
คือผมเชื่อว่าเสื้อผ้ามันคืองานศิลป์ไงแล้วผมจะชอบไปอ่านแบบประวัติของแบรนด์นู้นแบรนด์นี้อะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่ผมเคยเขียนบทความมาก่อนด้วยไงเขียนบล็อกอะไรเงี้ยแล้วก็พวกประวัติพวกนี้มันน่าสนใจมากคือเสื้อผ้ามันไม่ได้อยู่ที่ material อย่างเดียวมันเรื่องราวด้วยที่ทำให้มันมีมูลค่าขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าพอมันได้เสพเรื่องราวเขาแล้วมาได้ใส่เสื้อผ้าเขาหรือในแต่ละชิ้นอะไรเงี้ยเอ้ยมันสนุกมากแล้วก็มันไม่ได้มี boundary ในการที่แบบเราต้องใส่ของ men's wear เท่านั้น women's wear เท่านั้นอะไรเงี้ยมันมีมากมายเลยถ้าเราสมมุติว่าเราตัดเรื่อง boundaries ออกไปเรื่องสายตาคนอื่นออกไปอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เราอยากทำมากกว่า
ไอดอลในดวงใจของพี่เจฟคือใครคะ
โยชิกิจาก X Japan นะก็จริงๆนั่นในการทำเพลงจะเป็นFinneas Eilish เป็นพี่ชายของ Billie Eilish ครับ ผมชอบดูเขาชอบดูวิธีการทำเพลงวิธีคิดเขามันแปลกแล้วมันก็ inspire มาก
แล้วจนมาถึงซิงเกิลล่าสุดเนี่ยเนื้อหาที่มันแบบ deep down และเจ็บปวดสุดๆเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
ผมได้แรงบันดาลใจมาจากแบบหนังบ้างแบบ toxic relationship ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตบ้างอะไรเงี้ยมันรวมๆกันมายำๆกันแล้วก็เกิดเป็น character หนึ่งที่มันแบบของคนคนหนึ่งที่มันไปเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วก็แบบโดนซ้อมโดนทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบเข้มแข็งจนไม่ได้เจ็บกับความเจ็บปวดอะไรกันแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเพลงนี้ขึ้นมาโดยที่ภาพในหัวผมเห็นก็คือคนหนึ่งที่เต้นอยู่ท่ามกลางกองเลือดอะไรเงี้ยแบบซากศพอะไรเงี้ยนี่คือตอนแรกที่เขียนเพลงภาพนั้น
แล้วมี moment ไหนในกองในเพลงนี้ค่ะที่แบบ moment ที่จำได้ในกองถ่ายที่สนุกสนุกมีไหม
ที่สนุกคือตอนฉากบู๊อะผมไม่รู้มาก่อนว่าผมจะต้องบู๊ด้วย <laughs> แล้วก็พอมันมีฉากบู๊แล้วอะมันจะต้องจำคิวตอนนั้นแล้วก็เล่นให้ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีแบบได้ใช้ปืนได้ใช้ไม้อะไรเงี้ยมันรู้สึกสนุกผมชอบมากคิวบู๊อะไรพวกเนี้ย
แฟนๆบอกว่าใน inner นั้นมันเหมือนแบบโจ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยในตัวละครนั้นอะตอนที่เจฟจินตนาการเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์จริงๆไหมคะ
ครับผม จะเป็นโจ๊กหมูมากกว่า
โอเค
<laughs> ทุกคนมีสิทธิ์จะมองเป็นโจ๊กเกอร์ได้แล้วแต่มันก็แล้วแต่ความชอบนะผมแต่ตัวผมเองอะผมตั้งใจให้มันเป็นแบบว่าตัวละครตัวหนึ่งที่แบบเห็นโลกมนุษย์มาเยอะมากแล้วไม่ใช่เทพไม่ใช่ปีศาจอะไรเงี้ยแต่แบบรู้ว่าการล้างแค้นนี่มันจะไปจบตรงไหนมันเลยยิ้มด้วยความแบบก็มนุษย์คนหนึ่งที่น่าสมเพชที่แบบอยากจะแก้แค้นอะไรเงี้ย
แล้วถ้าสมมติเราถอยออกมาอีกก้าวหนึ่งอะลองเป็นคนฟังที่ไม่ใช่เจ้าของเพลงเนี้ยคิดว่าเจ้าของเพลงเนี้ยเขาเป็นคนยังไง
แปลกๆอยู่นะ <laughs> ถ้าได้ฟังก็คงจะเป็นคนที่เจอเรื่องแย่ๆมาแล้วเหมือนเอาเรื่องแย่ๆนั้นมาแบบใส่ในผลงานเพราะว่าจากที่ฟังอะมันก็จะมีคำบางคำที่มัน personal มากๆที่แบบเฮ้ยด่าใครอยู่ป่าวะเนี่ยอะไรเงี้ย กะโหลกใบนั้นไรสิ่งใดให้ด่าใครอยู่มันจะต้องเป็นเรื่องที่เจอมาแล้วอยากจะด่าใครแน่เลยอะไรเงี้ย
ท่อนหนึ่งได้ไหมคะตรงกะโหลกใบนั้นอะไรสิ่งใด
ครับเธอบอกเธอรักฉันจริงแต่ทำลายทุกๆสิ่งคำที่บอกว่ารักจริงบอกตัวเองเอ้ยเลยผมเลยลืมเนื้อเลยผมเลยลืมเนื้อ กะโหลกใบนั้นไร้สิ่งใด
แล้วจริงๆเนี่ยชื่อเพลงเนี้ยออกเสียงว่ายังไงคะมีแฟนๆหลายคน
ดึมดึมครับครั้งที่แล้วผมไป
ได้ไหมคะ
sound check ที่รายการหนึ่งเขาบอกเดี๋ยวเราจะเริ่มซาวเพลงดุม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 กันเลยผมเกือบจะเต้นทาทายังแล้ว
จริงๆต้องออกเสียงว่า
นะครับ ดึมดึมนะฮะ
ขอท่าโยกคอสุดฮิตได้ไหม
ดึมดึมดึม